ก็สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง เที่ยวด้วยกัน Channel วันนี้ก็เข้ามา อ่าวบ่อทองหลาง ก็สภาพบรรยากาศลมสงบเงียบ ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูโดยรอบ ก็นานแล้วครับไม่ได้เข้ามา ก็บริเวณตรงนี้ก็เป็นวัด วัดบ่อทองหลาง เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศโดยรอบน้ำวันนี้นิ่งสวยใสเลยนะครับ ไงก็ ติดตาม ดู วิวแล้วก็ภาพสวยๆไปพร้อมกันนะครับ สภาพบรรยากาศก็วิวค่อนข้างจะเป็นอย่างนี้เนาะ ตรงนี้ก็เป็น จุดเช็คอินของอ่าวบ่อทองหลางเป็น จุดเช็คอินบางสะพาน ก็จะเป็น ประมาณนี้ ครับ ค่อนข้างโอเคอยู่ แล้วก็ด้านโน้นเป็น อ่าวเดี๋ยวผมพาลงไปเที่ยว ดู ก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็เข้ามาเที่ยวกันได้ครับ วัดบ่อทองหลาง ก็จะอยู่ประมาณนี้ มีอ่าวทั้งสองด้าน ด้านนี้ก็จะเป็นอ่าวท่าเรือประมง เห็นลิบๆตรงนู้นนะครับ เป็นท่าเรือประมง แล้วก็เป็นอ่าวที่น้ำสวยใส ชายหาดสะอาด ก็ตรงนู้นเวลาน้ำลงเยอะๆก็จะเดินข้ามไปเกาะด้านนู้นได้ครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูถ่ายวิวบรรยากาศให้ดูโดยรอบ ต้อง อากาศค่อนข้างร้อนครับ <laughs> ก็มีชาวประมงน่าจะดำหอยอยู่ด้านนู้น จอดเรือติดเครื่องดำหอยอยู่ ก็เป็นชายหาดที่สวยอีกระดับหนึ่งของบ่อทองหลาง ก็จะเป็นด้านนี้ของ ก็จะได้บรรยากาศที่แดดค่อนข้างแรงสักนิดหนึ่ง <laughs> ก็อยู่ประมาณนี้มาด้วยกันสองคนครับ อีกคนด้านโน้นกำลังเก็บเปลือกหอยอยู่ ก็เราจะไปไหนก็จะไปด้วยกัน เที่ยวด้วยกัน อยู่ด้านนู้นนะนั่งเก็บเปลือกหอยอยู่ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศซอกหินเล็กน้อยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ อุ๊ยมีปลาอะไรด้วยนู่นหาที่ข้ามก่อนครับ เดี๋ยวผมพาไปดูร่องหินทางนู้น โอ้ยปลาเต็มเลย ลูกปลาเต็มเลย ก็เป็นประมาณนี้ครับ ปลาเต็มเลย นะครับ จะไปดูด้านนู้นกัน ค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะครับ เพราะเป็น <coughs> หิน หน้าลมก็น้ำจะซัดสาดมา บริเวณนี้จะสวยมากครับ มันเป็นพอน้ำคลื่นซัดกับหินแล้วมันเป็นฟองอากาศกระเด็นขึ้น สาดกระเซ็นขึ้น เป็นเหมือนม่านน้ำ ก็ภาพบรรยากาศประมาณนี้ครับ ด้านนี้ จะเดินต่อไปอีกนิดนึงก็ไม่อยากเดินไปนะครับ เพราะหินค่อนข้างจะลื่น เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศร้านอาหารกัน ด้านนี้ก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ปะเธอ โอ้ย ลำบากแล้วทีครับ หินยางคมอะ เราเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งของอ่าว เป็นอ่าวบ่อทองหลางเหมือนกัน แต่ว่าเป็นอ่าวที่ว่าร้านอาหารที่มาตั้งไว้ขายกับนักท่องเที่ยว เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันเลยครับ ก็มีร้านอาหาร มีร้านน้ำ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะนั่งตรงนี้กัน โต๊ะตรงนี้กัน ลมเย็นสบาย ก็อีกฝั่งฟากหนึ่งก็เป็นทางนู้นก็เป็นท่าเรือน้ำลึก <coughs> ของโรงงานสหวิทยา อันนี้ก็เป็น อ่าว น้ำใสมากครับคลื่นสงบ ไหนก็ฝาก ช่องเที่ยวด้วยกัน Channel ไว้อีกสักช่องนะครับกดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้เพื่อ รอรับชมคลิปหน้ากัน ว่าพวกเราจะไปไหน ไหนก็คงต้องขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้ครับ กับภาพบรรยากาศ คลื่นทะเลแล้วก็ อ่าวแล้วก็วิวสวยๆ เนี่ยก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมกันครับ สวัสดีครับ ก็แปลกอยู่นะ ดับกระหายก่อน น้ำมะพร้าวปั่นกับ น้ำแตงโมปั่น
มันเป็นรัก อะไร
กับข้าวเราก็มาแล้วครับ สั่งข้าวผัดปูไปจานกลาง แล้วก็ ต้มยำปลา น้ำใสเป็นปลากระพง เดี๋ยวรออีกอย่างหนึ่ง ตำทะเล